สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนักข่าวดังให้ข้อมูลที่น่าตกตะลึงว่ามีความเป็นไปได้สูงที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อาจลาลิเวอร์พูลซบเรอัลมาดริดหลังจบฤดูกาลนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่ามีหลายทีมกำลังแสดงความสนใจในตัวของหลุยส์ ดิอาซแต่ไม่มีโอกาสที่เขานั้นจะย้ายออกจากลิเวอร์พูล แต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอดีตผู้จัดการทีมแมนยูได้ออกมาแสดงความชื่นชมเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่กำลังจะอำลาทีมโดยทั้งสองคนได้เข้าร่วมรับประทานอาหารค่ำเพื่อเป็นการอำลาเป็นการส่วนตัวและลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวนิโก้วิลเลียมแต่ติดปัญหาค่าเหนื่อย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ นักข่าวดังให้ข้อมูลที่น่าตกตะลึงว่ามีความเป็นไปได้สูงที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อาจจะลาลิเวอร์พูลซบเรอัลมาดริดหลังจบฤดูกาลนี้ สโมสรลิเวอร์พูลอาจจะต้องพบกับเรื่องราวที่น่าตกตะลึงและต้องคิดหนักอีกครั้งเมื่อมีรายงานมาว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าเรอัลมาดริดทีมแชมป์ลาลิกาสเปนล่าสุดนั้นกำลังมองหาความเป็นไปได้ในการเสริมทัพผู้เล่นกองกลางชั้นยอดเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และดูเหมือนว่าทางด้านของทีมราชันชุดขาวนั้นกำลังเล็งมาที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์สตาร์กองกลางจากลิเวอร์พูลและหากข่าวดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องจริงแล้วก็ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะเสียอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไปให้กับเรอัลมาดริดทั้งที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นเพิ่งจะย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลได้เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น โดยล่าสุดเป็นทางด้านของจวนส์คาร์ลอส พาสแมนนักข่าวชื่อดังจาก DS Sports Radio ได้ออกมาให้ข้อมูลล่าสุดที่เหมือนกับว่าตัวเขาคนนั้นได้รับรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างมาในช่วงก่อนหน้านี้โดยกล่าวว่าจากข่าวที่ตัวเขานั้นได้ยินมานั้นดูเหมือนว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวเก่งจากสโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสที่จะค้าแข่งกับลิเวอร์พูลได้เพียงแค่1ฤดูกาลและอาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อไปค้าแข่งกับสโมสรเรอัลมาดริดภายในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีนี้ซึ่งนับได้ว่าอาจจะเป็นข่าวที่น่าตกตะลึงสำหรับโลกของฟุตบอลเป็นอย่างมาก ผมได้ยินข่าววงในมาว่ามีความเป็นไปได้มากที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องจำใจยอมปล่อยตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ออกจากทีมไปเพราะไม่สามารถต้านทานพลังของเรอัลมาดริดได้ผมได้ยินมาว่าพวกเขากำลังกำหนดให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เป็นนักเตะโลสบังโกสคนใหม่ในฤดูกาลนี้โดยเหตุผลสำคัญที่สุดก็คือเรอัลมาดริดนั้นกำลังมองหาตัวแทนของลูก้าโมริชและโทนี่โครสและก็ถือได้ว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นเป็นนักเตะที่มีความเหมาะสมกับการเป็นนักเตะแผงกองกลางยุคใหม่ของเรอัลมาดริดเป็นอย่างมากและที่สำคัญที่สุดก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ถูกยกย่องว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลเมื่อปีที่แล้วดังนั้นความสามารถของนักเตะรายนี้จะถูกการันตีแล้วนะครับว่าเป็นของจริง โดยในตอนนี้นะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เหลือสัญญา ระยะยาวกับลิเวอร์พูลดังนั้นการที่ตัวของเขานั้นจะได้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลนั้นจะต้องไม่ใช่การย้ายทีมด้วยราคาค่าตัวที่ถูกอย่างแน่นอน และแม้ว่าลิเวอร์พูลจะคว้าตัวกองกลางชุดแชมป์โลกรายนี้มาจากไบรตันในราคาสุดถูกเพียงแค่ 35 ล้านปอนด์ก็ตามทีโดยคาดกันว่าถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ค่าตัวของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นั้นน่าจะมีที่ไม่ต่ำกว่า 60-70 ล้านปอนด์เลยทีเดียวฉะนั้นก็จะทำให้ลิเวอร์พูลได้ทำกำไรจากดีลนี้เป็นอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามข่าวนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือและทัศนะความคิดเห็นจากนักข่าวที่สเปนเท่านั้นนะครับและในความเป็นจริงแล้วนั้นอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ยังไม่ได้ตกเป็นข่าวลือหรือข่าวเชื่อมโยงอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมดังนั้นให้มองเป็นข่าวนี้ว่าเป็นเพียงแค่ข่าวสีสันและอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับ เรามาต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอดีตผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาแสดงความชื่นชมต่อเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่กำลังจะอำลาทีมโดยทั้งสองคนได้ร่วมรับประทานอาหารค่ำเพื่อเป็นการอำลาเป็นการส่วนตัว ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปได้รับคำชื่นชมจากท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันรวมถึงบรรดานักเตะของเขาเองซึ่งทำให้เจอร์เก้นคล็อปรู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างมาก ในวันอาทิตย์นี้เจอร์เก้นคล็อปจะต้องกล่าวคำอำลาแฟนๆในสนามแอนฟิลด์เป็นครั้งสุดท้ายหลังจากจบเกมพบกับวูล์ฟแฮมป์ตัน เจอร์เก้นคล็อปยอมรับนะครับว่าเขาตื่นเต้นและรู้สึกตื้นตันกับช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนักเตะพูดถึงเขาในทางที่ดีแต่เขาก็พยายามที่จะไม่แสดงความรู้สึกออกมาจนเกินไป ในการคุมทีมลิเวอร์พูล 9 ปีเจอร์เก้นคล็อปพาทีมประสบความสำเร็จอย่างมากโดยสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA คัพและลีกคัพได้ทั้งหมดนอกจากนี้ยังคว้าแชมป์สโมสรโลกและยูฟ่าซูเปอร์คัพได้อีกด้วย เจอร์เก้นคล็อปยอมรับนะครับว่าเขาคงประสบความสำเร็จมากกว่านี้หากไม่มีคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกัวเดียล่าเจอร์เก้นคล็อปยกย่องเป๊ปกัวเดียล่าว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกแต่ก็คงยังอยากจะทราบผลการสอบสวนข้อกล่าวหาที่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ละเมิดกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกจำนวน 115 ข้อคดี เจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าหากไม่มีเป๊ปกัวเดียล่าก็คงไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง 4 สมัยติดต่อกันหลังจากการอำลาลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปวางแผนที่จะหยุดพักงานโค้ชเป็นระยะเวลา 1 ปีโดยเขายืนยันว่าจะไม่กลับมารับงานคุมทีมในอังกฤษอีกต่อไปแล้วซึ่งนั่นหมายความว่าช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาได้จบลงแล้วที่ลิเวอร์พูลนะฮะ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่ามีหลายทีมกำลังแสดงความสนใจในตัวของลุยดิอาร์ตแต่ไม่มีโอกาสที่ตัวของคนนั้นจะย้ายออกจากลิเวอร์พูล ฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาพูดถึงข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของลุยดิอาร์ตปีกตัวจี๊ดของลิเวอร์พูลอีกครั้งล่าสุดนะครับว่า ยืนยันแล้วนะฮะว่าที่ผ่านมานั้นนักเตะทีมชาติโคลอมเบียรายนี้กำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในยุโรปแต่ทีมที่ดูเหมือนว่าจะจริงจังกับนักเตะรายนี้มากที่สุดก็คือสโมสรบาร์เซโลนาและเปแอสเชและมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจจากทั้งสองทีมชื่อดังดังกล่าวนี้และลิเวอร์พูลอาจจะยินยอมพิจารณาข้อเสนอดังกล่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากว่าหลุยส์ ดิอาซนั้นแจ้งกับทางสโมสรลิเวอร์พูลว่าตัวเขาต้องการย้ายทีมฉะนั้นคือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เคยมีออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมาแจ้งข่าวดีสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลผ่านทางรายการ Give Me Sport เมื่อวานนี้โดยพูดถึงอนาคตของหลุยส์ ดิอาซที่แอนฟิลด์ล่าสุดโดยกล่าวว่าตัวของเขานั้นได้ยินข่าวที่สำคัญมาว่าหลุยส์ ดิอาซนั้นได้แสดงความตั้งใจอย่างหนักแน่นและว่าตัวของเขานั้นต้องการที่จะฝากอนาคตของเขาไว้ที่ลิเวอร์พูลต่อไปและนักเตะรายนี้ก็อยากเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในยุคเปลี่ยนแปลงของลิเวอร์พูลการได้ทำงานร่วมกับอาร์เน สล็อตนั้นคือสิ่งที่ตัวของนักเตะนั้นกำลังเฝ้ารอผมสามารถยืนยันได้ว่าตอนนี้กำลังมีความสนใจในตัวของเขาจากทั้งฝั่งสเปนและฝรั่งเศสแต่ผมสามารถรับประกันได้ว่าลิเวอร์พูลจะสามารถไว้วางใจว่าหลุยส์ ดิอาซจะยังคงอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าและในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมีความสุขมากๆกับปีกชาวโคลอมเบียรายนี้การย้ายทีมของเขานั้นยังไม่ถึงเวลาและที่สำคัญการย้ายไปสเปนณตอนนี้อาจจะเป็นการย้ายทีมที่ถอยหลังลงคลองสำหรับผู้เล่นรายนี้จริงๆแล้วถ้าผมมองตามผิวเผินนั้นก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าลุยส์ ดิอาซนั้นยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่จะสื่อได้ว่าเขาต้องการย้ายออกจากลิเวอร์พูลด้วยซ้ำแต่ที่มีข่าวมานั้นก็เพราะว่านักเตะรายนี้กำลังเรียกร้องสัญญาฉบับใหม่และต้องการปรับเงินเดือนเพิ่มให้เทียบเท่ากับผู้เล่นภายในทีมรายอื่นๆก็เท่านั้นเองตอนนี้ลุยส์ ดิอาซได้รับค่าเหนื่อยกับสโมสรลิเวอร์พูลเพียงแค่สัปดาห์ละ 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นซึ่งคุณไม่คิดหรอกว่ามันน้อยมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับความสามารถของเขากับผู้เล่นรายอื่นๆดังนั้นการออกมาเรียกร้องเรื่องค่าจ้างของเขานั้นจึงถูกจับไปเป็นประเด็นได้ว่ามีโอกาสที่ตัวของนักเตะรายนี้จะเลือกย้ายไปค้าแข่งกับต้นสังกัดใหม่ที่ให้ค่าเหนื่อยมากกว่าที่ลิเวอร์พูลมันก็แค่นั้นเองแต่ผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังหาทางยุติเรื่องราวดังกล่าวนี้ในเร็วๆนี้นะฮะ ลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวนิโก้วิลเลียมแต่ติดปัญหาค่าเหนื่อย แม้ว่าความสนใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลจะมุ่งไปที่การอำลาของเจอร์เก้นคล็อปแต่สโมสรยังคงเดินหน้าแผนการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของนิโก้วิลเลียม ปีกดาวรุ่งของแอตแลนติกบิลเบา อย่างไรก็ตามนะครับอุปสรรคสำคัญในการคว้าตัววิลเลียมนั่นก็คือค่าเหนื่อยที่นักเตะเรียกร้องโดยตามรายงานระบุว่านิโก้วิลเลียมเรียกร้องค่าเหนื่อยที่สัปดาห์ละ 250,000 ปอนด์บวกกับโบนัสต่างๆหากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลวิลเลียมจะกลายเป็นผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในทันที เกรแฮม ไบรลีย์นักข่าวผู้เชี่ยวชาญทางด้านตลาดการซื้อขายนักเตะระบุว่าลิเวอร์พูลประทับใจในศักยภาพของวิลเลียมแต่ค่าเหนื่อยที่นักเตะเรียกร้องนั้นสูงจนเกินไปสำหรับสโมสร ลิเวอร์พูลจะไม่จ่ายค่าเหนื่อยตามที่วิลเลียมต้องการเบลลี่กล่าวเขาจะเป็นผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในทีมหากการย้ายไปยังสโมสรใดก็ตามในอังกฤษเบลลี่ยังเสริมว่าวิลเลียมอาจจะกำลังพิจารณาการย้ายไปสู่บาร์เซโลนาซึ่งเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขานอกจากค่าเหนื่อยแล้วค่าตัวของวิลเลียมก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลต้องพิจารณาอย่างหนักโดยมีรายงานมาว่าค่าฉีกสัญญาของนักเตะจะอยู่ที่ประมาณ 47 ล้านปอนด์แม้ลิเวอร์พูลจะพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวในจำนวนดังกล่าวแต่เมื่อรวมกับค่าเหนื่อยที่สูงลิ่วขนาดนี้อาจจะทำให้สโมสรต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ ฟานไดค์คาดเกมดวลกับวูล์ฟแฮมป์ตันเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ร่วมเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลคาดเกมดวลกับวูล์ฟแฮมป์ตันซึ่งเป็นเกมนัดสุดท้ายในการคุมทีมหงส์แดงของเจอร์เก้นคล็อปจะเป็นค่ำคืนพิเศษที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ร่วมของทุกคนอย่างแน่นอน เกมในนัดปิดฤดูกาลที่แอนฟิลด์จะเป็นการยุติบทบาทผู้จัดการทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่อยู่กับลิเวอร์พูลมานานถึง 9 ปีฟานไดค์ซึ่งถือเป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลคนสุดท้ายในยุคของเจอร์เก้นคล็อปได้เขียนเอาไว้ในบันทึกโปรแกรมการแข่งขันไว้ว่า แน่นอนว่าวันอาทิตย์เป็นวันพิเศษสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูลเกมสุดท้ายของฤดูกาลยังคงเป็นโอกาสพิเศษเสมอแต่คราวนี้มันเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิมเพราะเราจะต้องบอกลาผู้คนที่น่าทึ่งบางคนที่มอบสิ่งมากมายให้กับสโมสรแห่งนี้ทุกคนรู้ว่าฉันคิดอย่างไรเกี่ยวกับเจ้านายเขาเป็นผู้จัดการทีมที่พาผมมาอยู่กับลิเวอร์พูลผู้ที่มอบความรับผิดชอบให้กับผมมากมายทำให้ผมเป็นส่วนสำคัญของทีมนี้และสอนผมมากมายนั่นเป็นเพียงแค่ในระดับบุคคลสำหรับทีมและสโมสรโดยรวมเขาได้ทำสิ่งต่างๆมากมายและความแตกต่างระหว่างลิเวอร์พูลที่เขารับกับลิเวอร์พูลที่เขาทิ้งไว้ข้างหลังไม่อาจยิ่งใหญ่ไปกว่านี้มากนักเพื่อให้เข้าใจตรงกันเมื่อเขามาถึงที่นี่ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ปรารถนาที่จะแข่งขันเพื่อชิงถ้วยรางวัลและตั้งเป้าที่จะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อเขาจากไปมันจะเป็นช่วงสิ้นสุดฤดูกาลที่เราคว้าถ้วยรางวัลและผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เราทุกคนก็ถามตัวเองว่ามันจะดีกว่านี้หรือไม่นี่ไม่ได้เอ่ยถึงความสำเร็จและช่วงเวลาอันเหลือเชื่อที่เรามีความสุขในระหว่างนั้นด้วยซ้ำ นับตั้งแต่ที่เจ้านายประกาศว่าเขาจะออกจากทีมเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล ฉันค่อนข้างเปิดกว้างเกี่ยวกับความจริงที่ว่าวันอาทิตย์จะเป็นวันที่ยากลำบากทางอารมณ์แน่นอนว่าเราเป็นมืออาชีพและจะวางเรื่องทั้งหมดไว้ข้างหนึ่งในขณะที่เราพยายามยุติแคมเปญให้อยู่ในระดับสูงแต่ในขณะเดียวกันก็สมเหตุสมผลที่เราจะรับรู้ว่าความรู้สึกของเราจะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับคนที่มีความหมายอย่างมากต่อเรา ลินเดอร์รับการอำลาหงแดงเป็นเรื่องน่าสะเทือนใจชี้เป็นหนี้ JK เป๊ปลินเดอร์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าการจากลาแอนฟิลด์หลังอยู่ภายใต้ชายคาแห่งถิ่นแอนฟิลด์มานานถึง10 ปีเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจ ลินเดอร์กำลังอำลาลิเวอร์พูลไปนะครับเพื่อไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรดบูลซัลซ์บวกในออสเตรีย มันล้นหลามกับปฏิกิริยาของทุกคนและข้อความจากแฟนๆโค้ชชาวฮอลแลนด์กล่าวการบอกลาผู้คนในสโมสรมันคือ10 ปีในชีวิตของผมผมรู้สึกซาบซึ้ง ที่ได้รับคำอวยพรมากมายที่นี่คือสโมสรที่ผมรักผมไม่อยากให้อะไรแตกต่างไปจากที่มันเป็นไปการพ่ายแพ้นัดชิงชนะเลิศและต่อมาเราก็ชนะในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราสร้างเกมพิเศษมากมายด้วยกันมันเป็นวันสุดท้ายที่แอสซ่าศูนย์ฝึกซ้อมพรุ่งนี้เราจะไปที่แอนฟิลด์3 สัปดาห์สุดท้ายเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกสงบไม่มีความกดดันเราได้อันดับที่3ไม่มีรอบชิงชนะเลิศให้เล่นอีกต่อไปดังนั้นผมก็แค่ดื่มด่ำไปกับมันการอยู่กับลิเวอร์พูลก่อนจะอำลาผมหวังว่าจะได้วันอาทิตย์ลินเดอร์ยังพูดถึงเจอร์เก้นคล็อปเจ้านายของเขาและครูที่เขาเคารพรักอีกด้วยใช่รู้สึกขอบคุณตลอดไปผมนึกไม่ออกเลยผมจะอยู่ที่ไหนถ้าไม่มีเขา ไม่เขาพาผมกลับมารับตำแหน่งนี้จากที่ไปคุมทีม NEC ในเมเกนแล้วไม่ประสบความสำเร็จมิตรภาพของเรายิ่งใหญ่ความมุ่งมั่นของเรายิ่งใหญ่ขึ้นความจงรักภักดีของเรายิ่งใหญ่ขึ้นร่วมกันแข็งแกร่งคำสัญญาเดียวก็คือเขาจะอยู่ที่นั่นในปีต่อๆไปเขาหมายถึงโลกนี้ ห้ามใจร้อนคอลลีมอร์ชี้ชัดลิเวอร์พูลต้องให้เวลาแก่สล็อตทำงานสตันคอลลีมอร์นะครับอดีตกองหน้าคนดังของลิเวอร์พูลสโมสรยิ่งใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษแสดงความคิดเห็นว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับหงแดงต้องให้เวลากับอาร์เนสล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ที่จะเข้ามาคุมทีมในฤดูกาลหน้านั่นได้ทำงานตามแนวทางของตัวเอง คอลลีมอร์กล่าวว่าอาร์เนสล็อตสามารถพูดภาษาอังกฤษในห้องแต่งตัวได้ว้าวมันยอดเยี่ยมมาก เขาเป็นโค้ชในลีกดัตช์ที่ห่างไกลจากแนวคิดโบราณและชาตินิยมมุมมองของสล็อตอาจคิดได้ว่าถ้าเขาทำงานได้ครึ่งหนึ่งของเจอร์เก้นคล็อปก็น่าพอใจแล้ว เขาต้องพาทีมติดท็อปโฟร์และอาจจะมีโอกาสลุ้นแชมป์ลีกครับหรือเอฟเอคัพแค่นั้นเองจากนั้นในฤดูกาลที่ 2 เขาจะพาลิเวอร์พูลไปสู่การลุ้นแชมป์ลีกให้ได้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสล็อตในวัย 45 ปีก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองในงานแถลงข่าวกับเฟเยนูร์ดว่าจะเข้ารับตำแหน่งเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปโค้ชชาวเยอรมันแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการก็ตามสำหรับสล็อตเคยประสบความสำเร็จการพาเฟเยนูร์ดคว้าแชมป์ลีกฮอลแลนด์และแชมป์ฟุตบอลถ้วยฮอลแลนด์อย่างละหนึ่งสมัยนะครับ นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับวันนี้นะครับแฟนบอลห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับลิเวอร์พูลมีเกมสุดท้ายในศึกพรีเมียร์อังกฤษเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันเรามาพร้อมส่งบอสเจ้านายสุดที่รักของเราในค่ำคืนสุดท้ายกันนะครับแล้วหลังเกมเรามาพูดคุยกันรับรองว่าแฟนบอลน้ำตาแตกอย่างแน่นอนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ